เนี้ยอันที่สองเนี่ยที่จะปล่อยเช่าต้องมีสถานที่ก่อนเราทำให้มันค่อนข้างกริบนิดนึง คือมันต้องลงทุน อันที่สามก็คือที่เราทำรายวัน หรือลักษณะเป็นโฮมสเตย์ก็ได้นะ ถ้าไม่ต้องเอากริปมาก คุณลองดูสมมุติอยู่ต่างจังหวัด คุณอาจจะทำออกแนวโฮมสเตย์ แต่ว่ารับแต่นักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าแบบนั้นมันจะมีแบบ niche market ของมันอยู่ เออคุณจะมีตลาดของคุณอยู่ แล้วคุณก็จะต้องรู้จักการทำตลาดนิดนึงว่าถ้าจะอาจจะไปตลาดรัสเซีย ไปตลาดแอฟริกาที่เขาชอบแนวอะไรแบบเนี้ย อาจจะรอด แล้วเน้นแบบแนวฝีมือคุณแม่ คุณยายทำกับข้าวมาเสิร์ฟเป็น bed and breakfast ตอนเช้าเนี่ยลักษณะเนี้ยอันนี้ไม่ต้องลงทุนมากแต่ว่าทำเป็นเหมือนโฮมสเตย์ก็ได้เหมือนกัน อันที่สี่กองทุนนะ อันนี้ง่ายสุดซื้อกองทุนซื้อหุ้น กองทุนอสังหาในเมืองไทยก็เยอะมาก คือเขาเอาเงินทุนเราไปทำอะไรเขาก็เอาไปทำนู่นนี่นั่นต่อ ซื้อกองทุนเราก็จะได้มาในลักษณะเราได้ดอกเบี้ยใช่ไหมกำไรจากการซื้อกองทุน อันนี้ก็ง่าย ค่าตอบแทนอะเฉลี่ยนะ ประมาณสัก 6-10%โชคดีหน่อยก็ 10%แต่ 10%นี่เยอะสุดละ เยอะสุดละ อาจจะไม่ได้กำไรเหมือนกันที่เรามีลูกค้าในมืออยู่แล้ว แล้วเราขายเป็นที่พักรายวัน อันนั้นมันต้องลงทุนเรื่องของสถานที่ดีๆ แล้วแต่นะว่าเราจะไปจับกลุ่ม market กลุ่มไหน เราอยากจะขายแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อันนี้มันแล้วแต่ลงทุนถูกลงทุนแพงมันได้หมด มันได้หมดอยู่ที่ว่าเราต้องการลูกค้าแบบไหน เพราะฉะนั้นเราต้องทำไอ้ marketing ให้ดีกับ market survey ทำให้ดี ส่วนอันสุดท้ายก็คือ ใช้เงินอีกละ renovate ที่บอก ไอ้ renovate ที่บอกเนี่ยนะ ไม่ว่าจะบ้านหรือคอนโดอะไรพวกเนี้ย ถ้ายังไม่ได้แบบยังไม่ได้มีเงินทุนหนามากแนะนำให้ซื้อมือสอง ซื้อมือสองหุ้นกับเพื่อน ที่แบบใจชอบคล้ายๆกันเพื่อการลงทุน อาจจะหลังเดียวก่อน หลังที่สองก็ค่อยว่ากันแต่ทำกำไรให้ได้หลังแรกก่อน แล้วก็พอไปซื้อมือสองอย่างที่บอกอาจจะไปกรมบังคับคดี หรือไม่ต้องกรมบังคับคดีก็ได้ไปตามที่ที่คุณไปเล็งเห็นว่าเขาติดป้ายขายอ่ะขายมาแล้วรกร้างนานๆ หรือว่าที่อยู่ที่แบบไม่ค่อยมีคนอยากจะสนใจซื้ออะไรเงี้ย พวกเนี้ยราคาไม่ใช่ราคาตลาดอ่ะ แล้วก็อาจจะไปสืบตามพวกเจ้าของบ้านหรือว่า คือกลุ่มพวกนี้มันจะมีอนักสืบเสาะแสวงหาว่าที่ตรงไหนราคาถูกที่ตรงไหนป้าคนนี้ร้อนเงิน ป้าคนนี้แบบจะปล่อยแล้วอะไรเงี้ย อีกอันนึงก็คือ จริง ๆ อันเนี้ยนะ มันก็ไม่เชิงลงทุนหรอก มันก็คือการทำนายหน้าเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน การทำนายหน้าไปด้วยกับการหาตลาดไปด้วยอ่ะ มันได้ทั้งเงินมันได้ทั้งความรู้ เพราะว่าส่วนมากไอ้พวกเรียกอะไรบริษัท ดีๆอ่ะบริษัทใหญ่ๆอ่ะเขาจะรับนายหน้าเข้ามาเป็นแบบลูกทีมใช่ไหมแล้วเขาจะสอนงานหมดเลยเราอาจจะต้องเสียค่าเข้า member อะไรต่างๆนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเข้าอยู่กับบริษัทนายหน้าเหมือนเรามีสังกัดอ่ะ อันเนี้ยก็เหมือนเป็นการปูทางนะถ้าคุณจะเอาจริงกับอสังหานะคุณอาจจะต้องไปเข้าร่วมหรือว่าไปหาความรู้กับพวกบริษัทนายหน้าใหญ่ๆบริษัทนายหน้าที่มั่นคงหน่อยเพื่อที่จะได้รู้ว่า sub เขาเรียก sub เนาะ sub ก็มาจากทรัพย์สินนั่นแหละ sub พวกอสังหาเขาจะชอบเรียกกัน sub ตรงนี้ มีที่ดินติดตรงนี้มี sub ขอ sub ที่ติดน้ำหน่อยติดแม่น้ำเจ้าพระยาติดตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า sub เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะ train คุณแต่คุณอย่าไปทรยศหักหลังเขาไม่ใช่ว่าคุณรู้ความรู้เสร็จปุ๊บแล้วคุณเทเขาไปเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้คุณก็ต้องตอบแทนเขานิดนึงหรือไม่คุณก็โฟกัสไปเลยแล้วบอกเขาไปเลยตรงๆว่าจริงๆผมตั้งใจจะมาหาความรู้จากที่นี่แต่ว่าผมก็จะทำงานเพื่อชดเชยสิ่งที่ผมรู้ให้นะ เราก็อาจจะต้องมีเป้าหมายว่าโอเคเราจะทำถึงเป้าให้เท่านี้บาทก่อนที่เราจะออกมาทำของเราเองคือให้มันแบบ จริงใจอ่ะคุณอันนะต่อไปโอนกรรมสิทธิ์ตรวจสอบเอกสารสิทธิ์อย่างเงี้ย ก่อนโอนก่อนไปโอนที่ที่ดินตรวจสอบ แล้วถ้ามันมีอันนี้ประสบการณ์ตรงอีกพวกซื้อบ้านซื้อคอนโดตามโครงการอะเวลาคุณจะไปตรวจก่อนรับนะไม่ได้จะเก็งกำไรจะอยู่เองซื้อเพื่ออยู่เองวิธีคือเวลาคุณจะไปตรวจงานอะก่อนรับอะพวก defect ที่เขาชอบเจอกันอะคุณถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณอย่าไปตรวจงานเอง คุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ